ตัวไม่เหม็นเลยนะคะ จะไปรับค่ะป้าแอมจะมาลูกป้าแอมจะมาจากสวีเดนเอานะคะสวเราจะไปเก็บผลไม้บนภูเขากันค่ะนะคะโอ้ยลูกเอามาให้อะไรลูกไปนู่นไป ไปนู่นไป
Aber zum Lächeln und zum darf ich nicht.
วุ่นวายมาก
จะแบ่งไปให้ลุงกับป้าด้วยนะคะ
สองถาด สวยงามไหมคะทุกคนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักนะคะ สวัสดีพี่ป้านาอาแม่แม่ลุงลุงพี่พี่ทุกๆท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มมีข่าวดี2เรื่องจะมาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบกันนะคะ จะว่าข่าวดีหรือข่าวไม่ดีข่าวธรรมดาก็ได้นะคะ แต่สำหรับพวกเราก็คือเป็นข่าวที่ดีแล้วก็เป็นข่าวที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นก็คือตอนมื้อเที่ยงค่ะ เราจะมาทำพิซซ่ากันก่อนนะ โดยอุ้มใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ 500 กรัม ยีสต์สดครึ่งก้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกประมาณ 2-3 ช้อนค่ะทุกคน มีน้ำ 300 นะคะ ml แค่นี้เองค่ะ ใครจะเติมเกลือนิดหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำแป้งของพิซซ่าเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ก็หมักแป้งทิ้งไว้นะคะ ปิดไม่ให้เจอลมนะคะ ที่มิดชิดหน่อยนะ ราวๆ 15-20 นาทีแป้งเขาก็จะพองตัวขึ้นมาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้เป็นแป้งส่วนที่2ที่อุ้มแยกไว้นะคะ ก็คือแป้ง 500 กรัม อุ้มจะทำพิซซ่าได้ 2 ถาดใหญ่ค่ะความลับของอุ้มนะคะทุกคนคะ เราจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กันนะคะ นั่นก็คืออุ้มจะใช้แป้งนะคะ กริสเมลหรือแป้งข้าวโพดชนิดหยาบค่ะ ทุกคนโรยไปบนแป้งนะคะ บนเนื้อแป้งของพิซซ่านะคะ ทุกคน เพื่อที่ว่าแผ่นเขาจะมีความกรอบนะคะ เขาจะไม่ติดพื้นค่ะทุกคน อันนี้มีเคล็ดลับที่คนเขาทำแล้วก็เขาบอกเรามานะ เราเอามาใช้มันก็เฮ้ยมันดีจริงๆนะคะ ทุกคน ใครนะคะมีกริสเมลติดบ้านไว้นะคะ หรือแป้งข้าวโพดชนิดหยาบนะคะ ก็นำมาใช้ได้ค่ะ ก็โรยไปเลยนะคะ ทุกคน โรยนะคะ เหมือนที่อุ้มทำตะกี้เลยค่ะ แล้วพิซซ่านะคะ เราก็จะมีการนะคะเจาะโดยใช้นะคะ ส้อมนะคะ เจาะไปให้เป็นหลุมๆนิดนึงนะ เวลาอบไปนะคะ เขาจะได้ร้อนนะคะ เท่าๆกันเนาะ ในส่วนของน้ำซอสนะคะ ซอสทำพิซซ่าเนาะ ก็เป็น Tomatensoße ค่ะทุกคน ก็เป็นน้ำมะเขือเทศนั่นแหละ ใช่ค่ะ น้ำมะเขือเทศนะคะ ก็เราเอาไป ต้มนะคะ ให้เขาเดือดก่อนค่ะ โดยเราจะใช้น้ำมันมะกอก ใส่ไปด้วยนะคะ แล้วก็มีออริกาโน่นะคะ เกลือนิดนึงแค่นั้นเองค่ะทุกคน อุ้มใส่แค่นี้นะ บางคนเขาก็จะใส่พริกไทยไปด้วยนะคะ แต่เราไม่ใส่เนาะ ก็สุดใครก็สุดคนนั้นเลยค่ะทุกคนเนาะ เสร็จแล้วเราก็เนี่ยค่ะ ตามที่อุ้มทำเลยค่ะทุกคน เอามาทานะคะ ให้ทั่วแผ่นพิซซ่าของเรา แล้วก็ใส่สารพัดสิ่งสารพัดอย่างที่เราอยากกินอะไร อะไรที่เหลือในตู้เย็นที่มันจะเน่าจะเสียนะคะ ใส่ไปได้หมดเลยค่ะ พิซซ่านะคะ ไม่มีข้อจำกัด ไม่มีเขตจำกัดเลยนะคะ ทุกคน เอาตามสบายตามสะดวกเลยค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปอบนะคะ ที่ไฟ 200 นะคะ 200 องศาเซลเซียสนะคะ ประมาณ
ร้อนเลยค่ะ
10 นาทีนะคะ ทุกคน ก็จะได้ลักษณะพิซซ่าเป็นลักษณะแบบนี้เลยจ้า
แล้วเราก็ใช้ออริกาโน่นะคะโรยไปนิดนึง
ทำไมเราทำพิซซ่าเยอะจังเลยนะคะ 2 ถาดใหญ่นี้ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะคะ กินได้นะคะ จริงๆแล้ว 4 คนนะ
Okay.
เรานะคะ อุ้มตั้งใจให้สวนะคะ ไปเรียกนะคะ ไปเชิญลุงกับป้ามากินพิซซ่าด้วยกันค่ะ ทุกคน เพราะอุ้ม เตรียมเสร็จ
Oh, das ist für die will ich nicht essen.
เรียบร้อย แล้วนะคะทีนี้คุณป้าบอกว่า เอ้ย ฉันทำกับข้าว
Warum?
Thunfisch
แล้ว ถ้าอย่างนั้นน่ะ
ohne Zwiebel.
เธอเอาพิซซ่า
Mhm.
Ich will lieber die normale.
มาให้ฉันละกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
Dankeschön trotzdem.
พวกฉันก็กินพิซซ่าเป็นแบบ
Mhm. Okay.
เป็นของเย็นค่ะทุกคน
Guten Appetit.
เป็นของกินเล่นอย่างเงี้ยนะ
Guten Appetit.
เราอ่ะชอบกินร้อนๆใช่ไหมคะ กินเป็นมื้อหลักอิ่มๆจุกๆไปเลยเนาะ
Die magst du auch nicht.
ส วก็เลยไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยว
Die nächste
ฉันทำพิซซ่าเสร็จฉันก็เอามาให้เธอละกันนะคะ
Pizza
อุ้มก็เลยนะคะ
Diese Thunfisch hast du gut gekauft.
แบ่งเอาไว้ ให้คุณลุงกับคุณป้าด้วย นะคะเสร็จแล้วก็ให้สวเอาไปให้ค่ะ
Es sind richtig viel drin. Nicht wie in Jumbo. Jumbo nur meistens Öl.
<laughs>
Hast du Stück gekauft? Viele.
Siehst du? Aber du bist jetzt Öl noch drauf. Noch Öl drauf.
Das sind Chiliöl.
Aber Öl.
Olivenöl. ไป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  นี่แม่แอมจะมาแล้ว แม่แอมจะมา แม่แอมจะหอบขนมมาฝากหนูเยอะแยะเลย เอา นัตตี้นั่นได้ขนมปังเก่าไปแล้ว นัตตี้มานี่กันหน่อยดีใจไหมแม่แอมจะมาแล้ว แม่แอมจะมา แม่แอมจะมาคืนนี้ แม่แอมจะมาคืนนี้เหรอลูกอาบน้ำรอเลยตั้งแต่เมื่อวานนะเราอ่ะ อะไรเหรอ หายเป็นเมนแล้ว หนูหายเป็นเมนแล้วลูก เยอะ เยอะเยอะ หายเป็นเมนแล้วเราน่ะ โอ้ยอากาศร้อนมาก โอ้อากาศร้อน อากาศร้อน เมื่อวานจับลูกอาบน้ำนะคะทุกคนแต่อุ้มไม่ได้ถ่ายคลิปอุ้มรีบนะคะแบบอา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 บ แล้วก็ เช็ดตัวให้แห้งนะคะพอมีแม่ๆบอกว่าอย่าให้น้องตัวเปียกนานเดี๋ยวน้องจะเป็นปอดบวมนะคะสวัสดีค่ะ ฮัลโหล ทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะขอละสวัสดีกัน สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ พวกเรา มีข่าวดีจะมาบอกนะคะมีข่าวดีจะมาแชร์ให้ทุกคนทราบนะคะวันนี้ สองเรื่องค่ะ <laughs> ตัวไม่เหม็นแล้ว น้องเพิ่งหายเป็นเมนนะคะเมื่อวานอุ้มก็เลยอาบน้ำอยู่นะแต่จิมมี่นะคะจิมมี่ก็ยังแบบ มีบวมๆอยู่นะคะอุ้มก็ระวังนะคะช่วงนี้แจ็คกี้ก็มาดมๆนะคะแต่ก็ไม่ให้เขาแจ็คกี้เข้ามาในบ้านนะคะห้ามเด็ดขาดเลยเพราะบางทีแจ็คกี้ก็อุ้มเปิดประตูอุ้มเรียกน้องเข้ามาบางทีก็ไม่เข้านะบางทีเปิดประตูนะคะเรียกแจ็คกี้แจ็คกี้ก็เข้าไงแล้วแต่อารมณ์ไงแล้วช่วงนี้นะคะแจ็คกี้มาผ่านหน้าบ้านได้กลิ่นว่าลอตตี้เป็นเมนใช่ไหมคะทุกคนแจ็คกี้ก็จะแบบเห่าหอนอยู่นั่นตีสองตีสามเดินผ่านแจ็คกี้ก็ยังเห่ายังหอนค่ะเนาะ พวกเราดีใจนะคะดีใจอะไรคะทุกคนเรื่องแรกนะคะ พวกเรานะคะจะไปรับนะคะพี่แอมค่ะป้าแอมจะมาลูกพี่แอมจะมาจากสวีเดนพี่แอมจะมาเยี่ยมพวกเรานะคะพี่แอมก็พี่สาวอุ้มที่เราอัดคลิปกันตอนที่กลับ เมืองไทยนะคะเมื่อตอนปลายเมษาปลายมีนานั่นแหละค่ะคนนั้นแหละค่ะพี่แอมจะมาเยี่ยมพวกเราเนาะเป็นการมาเยี่ยมที่บ้านหลังนี้ครั้งแรกเลยนะคะครั้งแรกเลยเนาะแล้วก็ เป็น ครั้งที่2นะคะที่พี่แอมจะได้มา Serbia นะคะครั้งแรกตอนมาตอนนั้นเรายังไม่ได้ตัดสินใจนะคะที่จะมาปรับปรุงบ้านหลังนี้นั่นเองนะคะตอนนั้นก็ยังเป็นบ้านสภาพเก่าๆอยู่ค่ะทุกคนหลังเล็กๆเก่าๆอยู่นะคะ แต่ตั้งแต่ทำบ้านเสร็จเรียบร้อยมาจะ2ปีแล้วนะคะพี่แอมก็เลยบอกว่าอ่ะ ว่างนะคะก็คือนางลาออกจากงานค่ะทุกคนนางลาออกจากงานนะคะน้องก็เลยว่าเฮ้ยนางว่างนางว่าอย่างนี้2อาทิตย์เดี๋ยวมา Serbia แล้วกันนะคะอุ้มก็มานะคะเผื่อเราจะได้ไปทะเลแล้วก็ถ้ามีเวลาพอนะคะอุ้มก็จะพานางแบบทัวร์ Serbia อะไรเงี้ยนะอันนี้ก็ต้องดูเวลาก่อนนะคะว่ามันโอเคไหมมันพอไหมเนาะ แล้วนะคะ น้ำผักของเรา กอลา จะขโมยพริกมามีเหรอ <laughs> เราไม่เป็นไรเนาะ ไม่ว่ากันนะคะ สวนผักน้อยๆของเรา อุ้มยกทำเป็นร่องเลยค่ะทุกคนเวลารดน้ำนะ น้ำจะได้ขังค่ะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยนะรดยังไงนะคะ น้ำก็รดแป๊บเดียว รดแบบ ตอนเย็นนะคะ พอตอนเช้ามาดูคือดินหน้าดินมันก็แห้งเลยค่ะ ดังนั้นอุ้มก็เลยคิดว่าวิธีนี้น่าจะดีที่สุด และข่าวดีอีกหนึ่งข่าวดีนะคะ ข่าวดีอัน อ้าวใครมาเนี่ย <laughs> ใครมาอีกแล้ว แล้วข่าวดีนะคะ อีกหนึ่งข้อนะคะ ก็คือเรานะคะ อุ้มกับพี่สาวนะคะสวเราจะไปเก็บผลไม้บนภูเขากันค่ะ เราจะไปเก็บลูกราสเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่นะคะ แล้วก็ ผลไม้อื่นๆ เราไม่ได้เก็บนะคะ เพราะว่ามันจะสุก เป็นช่วงๆค่ะทุกคน แต่ผลไม้ที่จะต้องเก็บช่วงนี้นะคะ ช่วงเดือนกรกฎานะคะ ไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะ ต้องเป็นราสเบอร์รี่นะคะ แล้วก็แบล็คเบอร์รี่นะคะ ทุกคนจ๋าเราจะไปอยู่กันกี่วันน่าจะ2 หรือ 3 วันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะไปประเทศมอนเตเนโกรกันนะคะ ทุกคนร่วมเดินทางผจญภัยกับพวกเราค่ะ ดีใจมากเลยนะคะ ทุกคนเป็นการผจญภัย อีกครั้งหนึ่งนะคะ อุ้มเคยพาพี่สาวผจญภัยรอบหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนั้นเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะคะ ก็ขับรถกระป๋องค่ะทุกคนขับรถคันเล็กๆนะคะ ทัวร์ ยุโรปนะคะ ในเขตประเทศของบัลข่านนะคะ ทุกคนก็พวกบอสเนียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โครเอเชียนะคะ แล้วก็มี เซอร์เบีย มี เนี่ยค่ะแถวนี้ค่ะทุกคนเราขับรถกันนะคะ เราทำทัวร์มาแล้วค่ะ แต่ตอนนั้นอุ้มยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะโอ้ยลูกเอามาให้อะไรลูกไปนู่นไป ไปนู่นไป แต่ตอนนั้นนะคะ อุ้มยังไม่ได้ทำช่อง YouTube คือเสียดายมากค่ะ ทุกคนคลิปนั้นนะคะทริปนั้นเป็นอะไรที่ แบบสนุกมากนะคะ ตอนนั้นเนาะ แต่เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะสนุกเหมือนกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปผจญภัยด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยว2 ทุ่มเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ สนามบินนะคะมันจะโอ้ย <laughs> 2 ทุ่มเราออกเดินทางค่ะ เพราะว่านางบินนะคะ เครื่องบินออก สองทุ่ม45นะคะ แล้วเราออกไปเนี่ยเขาก็บินพอดีแล้วเขาลงเครื่องปุ๊บนะคะ เราก็ถึงพอดีเลยค่ะ ก็กะเวลาให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ จากสวีเดนบินมาเซอร์เบียก็ใช้ระยะเวลานะคะ อุ้มดูนะคะ2 ชั่วโมง 20 นาทีเองค่ะทุกคนเนาะถ้าเกิดไม่ late นะเอาลูกไปเอาไป ถ้าเกิดว่าไม่ late นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ เบลเกรดค่ะ รดน้ำก่อน ไม่ได้กินเลยผักปีนี้เองโคล่า เอาแล้ว ถ้ารดอย่างนี้นะคะอุ้มก็อยู่ได้3วันค่ะทุกคน 2-3 วันก็คือไม่ต้องรดทุกวันนะคะ รดทุกวันไม่ได้หรอกเสียดายน้ำ เสียดายน้ำอากาศยิ่งร้อนๆอยู่ ที่เอาเหล็กมาตั้งอย่างนี้นะคะทุกคนเพราะว่าโคล่ากับลอตตี้มันมาตีกันอยู่ตรงนี้ไอ้2ตัวเนี่ยแล้วถ้าเอาเหล็กเนี่ยมากั้นนะคะนางก็จะไม่ตีกันลงมาตรงนี้นะคะ จริงๆอุ้มอยากเอา เป็นผ้ามากันแดดให้พริกนะคะทุกคนค่ะแต่ยังไม่ได้ไปซื้อเลย คะน้าเคนะคะก็มีแค่นี้ค่ะทุกคนเป็นสีม่วงนะคะแมงก็เยอะปีนี้นะคะ หว่านรอบที่4แล้วนะคะน้าเคนอะ ขึ้นง่ายมากเลยนะแต่แมงเยอะค่ะทุกคนพอแมงเยอะก็ เราหว่านลงแปลงปุ๊บนะคะต้นกำลังมีแบบ2ใบ3ใบขึ้นมานะแมงก็มากินหมดเหลือแต่ตอมันก็ตายค่ะทุกคน ก็ตายเสียดายมากเนี่ยอุ้มหว่านแล้วอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวจะดูว่าจะรอดไหมเนี่ย
ถึงเวลาต้องออกเดินทางแล้วค่ะ เราจะไปเมืองหลวงของประเทศ Serbia กันนะคะ นั่นก็คือเมืองเบลเกรดค่ะ หรือเบลกราดจะเรียกยังไงก็ถูกต้องทั้งหมดเลยนะคะ จริงๆแล้วค่ะทุกคนเรานะคะ สมควรนะคะที่จะออกเดินทางตอน 2 ทุ่มนะคะ สองทุ่มยี่สิบห้า แต่ทว่านะคะ พี่แอมนะคะส่งข้อความมาบอกว่าเครื่องมัน delay นะคะ เขาบอกว่า delay ครึ่งชั่วโมงนะคะ พอครึ่งชั่วโมงผ่านไปอ้าว delay อีกครึ่งชั่วโมงนะคะ สุดท้ายเป็นอย่างไรคะ เครื่อง delay ไป 2 ชั่วโมงค่ะ เราก็เลยออกจากบ้านช้านะคะ เป็น 4 ทุ่มกว่าค่ะทุกคน 4 ทุ่มครึ่งนะคะ ออกจากบ้านนะคะ และเราก็ขับรถมาขึ้นมอเตอร์เวย์นะคะ ขึ้นไฮเวย์ที่ Serbia เนาะ โดยนะคะ ระยะทางที่เราจะขับไปเนี่ยทุกคนเราจะต้องเสียค่าทางด่วน 2 ต่อค่ะ เป็นเพราะอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่เราเสีย 2 ต่อค่ะทุกคน ก็คือเราต้องขับออกนะคะ แล้วเราก็ต้องคือไปใช้ทางด่วนอีกเส้นทางหนึ่งอย่างนี้นะคะ เขาก็จะคิดนะคะ ทุกครั้งที่เราใช้เนาะ ระยะเวลานะคะ ระยะทางก็ถ้าขับนานก็เสียเยอะนะคะ ขับนิดเดียวก็เสียน้อยเหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะ ดิ้งดอง เรามาถึงสนามบินเมืองเบลเกรดประเทศ Serbia แล้วค่ะ นั่นไง
เอ้าฉันว่าฉันเห็นแกแวบๆเมื่อกี้หรือเปล่าวะกระเป๋าอันนี้ สภาพ เอาพี่น้อง ไปเอาไว้รออยู่ข้างบนตรงนู้น
เดินมาหลบพี่ไปรอบตัวนึกสลังเอ้ยสลังตีกระทาตามหมดรอบฮะ
อย่าง เขินอพยพ อันนี้
เดี๋ยวมันให้เข้าทางเดียวไม่ใช่เหรอรถคือเนาะจะบัด
อ๋อเหรอ
ปิดประตูหมดมอเจงโมมันตรัสที่เดียว
อ่ะ
Great, thank you.
ไปค่ะ
สวนะคะไม่ได้เจอพี่แอมมา4ปีกว่าแล้วค่ะทุกคนเกือบ5ปีแล้วนะคะก็นางบอกว่าก็คิดถึงเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็คิดถึงพี่แอมเหมือนกันนะคะไม่ได้เจอนางนานเนาะสวก็จอดรถรอที่นะคะที่จอดรถเนาะซึ่งที่ Serbia เขาสามารถจอดรถ10นาทีได้ฟรีค่ะทุกคนเราก็เลยรีบนะคะ เผื่อที่จะแบบไม่ให้เสียเวลานะคะไอ้10นาทีนั่นน่ะทุกคนค่ะวน2รอบนะคะคือถ้าออกมาแล้วเราเข้าไปใหม่เราก็ไม่ต้องเสียไงอะตามเข้าไปตามภาษาคนงกจ้า
ไล่มาก่อน
แม้กว่าจะถึงบ้านค่ะทุกคนจะบอกว่า 2:30ค่ะแล้วกลับมายังไม่พอนะคะต้องมาจัดการไอ้นางลอตตี้อีกกับแจ็คกี้อีกนะคะเพราะว่า
วุ่นวายมาก
น้องนะคะยังเป็นเมนก็คือมันยังไม่หายดีนั่นแหละแล้วแจ็คกี้ก็ได้กลิ่นนะคะก็มาเห่าหอนทั้งวันทั้งคืนนะคะดึกๆดื่นๆ
อินวัส
2:00 ตี 3 ก็มาเราก็โวยวายเสียงดังนะคะสงสารนะคะ
ดึกเดินดื่นตีสองตีสาม วุ่นวายป่ายป่วงมากบ้านนี้
ชาวบ้านชาวช่องนะคะเขากำลังหลับกำลังนอนเราก็มาตะโกนนะคะทั้ง
ไปแล้ว พอแล้ว
ตะโกนไล่แจ็คกี้นะคะทั้งตะโกนเรียกลูกตัวเองนะคะสุดท้ายเราก็ต้องจับลอตตี้นะคะมัดเชือกไว้นะคะเพราะว่า
ตีสอง
เราก็กลัวน้องนะคะจะเดินป้วนเปี้ยนนะคะทั้ง
ตีสองครึ่ง
คืนก็เลยมัดเชือกไว้นะคะ
Er tut jetzt nichts mehr, gell? Er wird langsam frech.
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวไปแล้วนะ
แจ็คกี้
Ja.
คะเดี๋ยว เรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุข
Ja.
Good night สวัสดีนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะ Guten Nacht Laku noć สวัสดีอีกครั้งหนึ่งบ๊ายบายค่ะ
นอนค่ะนอน ไปโคล่า
จุ๊บจุ๊บ
แจ็คกี้มาก่อกวนทั้งคืนเลยค่ะ โคล่าก็วิ่งออกนอกบ้าน ตีสามแล้ว ตีสามสิบนาที แปลกอะ ป๊าป๊าก็ยืนไล่แจ็คกี้นะคะ โอ้